ดีทุกคนท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้อยู่กับผม
สวัสดีครับ
นาโตโน
ผม
12
ครับ
อยู่กับเพื่อนของผม
วันนี้พวกเรามารีวิว
Nothing the Human
วันนี้พวกเรามารีวิว Ginkui กันนะครับ
โอเค วันนี้เรามารีวิว Ginkui น้ำปิ้งถ่ายอยู่ปะน้ำปิ้งถ่ายอยู่ปะ
เย้
โอเค
เรามาเต้นกันต้นไม้เรามาเต้นกัน
และอีกของอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้ฮะเขาก็จะรีวิวคุระ
โอ้ย
แล้วก็จะมา PVP โชว์ด้วย มา
ใช่ครับเรา PVP กัน
skill แรกของกินคุย ตอนเปิดมามันก็จะ รูปร่างหน้าตา มันก็จะเป็นควันควันอะไรไม่รู้นะ เป็นควันควัน
ควัน มันคือออร่า
skill แรกก็คือ skill E
ทำไมบอสไม่บอกว่ามันเป็นออร่า
skill E มัน teleport
มันคือจะ warp แล้วก็ไปแทงปั๊บอย่างนี้ สังเกตนะ
จะมีโนโรออกมา
สังเกต อย่างนี้ เห็นโลโลด้านหลังออกมาไหมนี่ตรงนี้ สังเกตดีๆ โอเคถ้าสมมติว่ามีคนอยู่ด้านหลังถ้ามีคนอยู่ด้านหลังตรงนี้คนด้านหลังจะโดน damage ด้วยต้นไม้มายืนตรงนี้ดิ ถ้าสมมติมีคนยืนอยู่ด้านหลังคนด้านหลังจะโดน damage ด้วยปั๊บ นี่สังเกต
ใช่ครับ
โอเค นะ skill R ต่อไป มันก็จะ ปั๊บ ดึงเข้ามาสังเกตดีๆมันจะมี วงกลม วงกลมแล้วก็ดึงเข้ามาปั๊บแล้วก็มีโนโล ถ้าสมมติไม่มีคนมันก็จะเป็นก้อนๆนี้ มา skill F ที่น่าสนใจที่สุด ระยะถือว่าไกลมาก ปั๊บปาดาบแล้วก็เข้า มายืนอยู่นิ่งๆยืนอยู่นิ่งๆตรงบล็อกนี้ตรงบล็อกสีเหลืองเนี่ยสีดำนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10บล็อกกันนะ ปั๊บ 10บล็อกโดน
ต้นไม้โดนอีกแล้ว
11 12 13 13โดนไหม โอเค
คือ
ผลปรากฏว่าคือมากกว่า13นะโอเค
เรา
skill C แล้วมันก็ต้องกดอีกรอบ นี่ถ้าสมมติ
โลโลแอน
สังเกตดีๆ ถ้าสมมติว่าเราไม่กดตัว C มันจะเป็นอย่างนี้ มันก็จะบินไปตรงนู่น มันจะบินไปตรงนู่น แล้วมันก็จะไปตกตามที่ของมันตก ถ้าสมมติว่าเขาอยู่ตรงนี้
ใช่
แล้วให้มันตกตรงนี้ เราก็ต้องกดตัว C อีกรอบ ปังเห็นไหมมันก็จะพุ่งลงมา
เอื้ออุกาบาต
โอเค นี่คลิกปกติมันก็จะ อย่างนี้ประมาณนี้ ประมาณนี้
เอ้ยอย่าตีเรา
ถือว่า มันช้าลงกว่าเดิม มันช้าลงกว่าเดิม
โอ้ย
มันช้าลงกว่าเดิมนิดนึง
ช้าลงกว่าเดิม
เพราะว่าเขาอัปเดตใหม่ มาแล้วเราก็จะมา PVP กัน
ว้าว PVP ไม่มีทีมอะ
ไปเร็วไปเร็ว เฮ้ยใจเย็นเดี๋ยวเพิ่งสู้กัน
ต้นไม้อย่าพึ่ง โอเคโอเค
3 2 1เริ่ม
อืม
เฮ้ย ไม่โดนใครเลย
เนี่ย
อึบ อึบ
โอ้โห
นี่
โอ้ no เอานึกว่าเราโดนด่า
เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะ
นี่
สอนคอมโบของ Ginkui นะฮะ ปั๊บปั๊บ ปั๊บอุ้ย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  อย่านะอย่านะโอ้ยตาย
ย่า นี่เนี่ย ลูก ตีต้นไม้เอ
โอเคเรามาดูเขาพีพีกันต่อ
อย่า อืม
โอเคผู้ชนะคือคุระนะมาต่อเลย
โอเค
แบบไม่รีรอ
เฮ้ยต้นไม้
เฮ้ย
เอาก็บอกเราต่อเลย
3 2 1เริ่ม ต้องเอาต้นไม้ก่อน
อืม โอ้ยเราตาย
มา ปั๊บ อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ โอเค ก็จะประมาณนี้นะ
ฮึ เมื่อกี้เราใช้ท่าประสานไว้ อืม ย่า ต้นไม้วะ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
โอเคไหมเอาจริงนะ
อืมเอาจริงเลยแล้วก็เก็บเลนด้วยเหมือนกันเก็บ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ยอุ้ย ถือว่าแรงถือว่าแรง
อย่า
ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปั๊บ เออเออ อืม เออ
เมื่อย
เออ
เมื่อย
เอาละตัดก่อน เอ้ย
sorry เราลง โอ้ยอืม
ไม่ใส่อนาตะละเล่นแบบโหดจริงจังเลย
อ้า
เฮ้ยเราต้องเล่นแบบโหดจริงจังเพลงมาเลยโอเคเพลงมาแล้ว
เคโหดจริงจัง
Let's go จบคลิป
ครับ
อย่าลืม กดไลค์
กดไลค์
กดแชร์
กดแชร์
เฮ้ยเอ้ยไม่ใช่
กด subscribe
กดไล
เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป
ค์ กดไลค์
สวัสดีครับ
ก ดไลค์เฮ้ยจะไม่จบยังไม่จบ กดไลค์
เอาอยู่
กดไลค์กดเก้าอี้ แล้วก็
กดเก้าอี้
Subscribe ให้เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สวัสดี บ๊ายบาย
และกำลังใจให้กับ
แฮ่แล้วอย่าลืมกดช่องน้ำปิงเดอะฮิวแมนด้วยนะครับ
ค่ะ